ตอนนี้เราจะ test ตัว ปั๊มหอยโข่งนะครับที่เปิดมาก็โวลต์ก็มาพอๆครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่โวลต์ครับที่เป็นโวลต์ลอยนะตอนนี้ ถ้าเป็นหอยโข่งก็สลับเบเกอร์นะครับหลังเต่าลงมาข้างล่าง เดี๋ยวมาวัดก่อนที่จะ on เอาครับสังเกตครับ ไม่ต้องสั่นครับ ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามโวลต์โอเค เริ่ม on ได้เลย ก็ตัวนี้ทาง ตัว ชุด control เขาก็จะทำการ recheck นะครับ recheck สาย recheck ระบบ อ่าตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำแล้วโอ้โห มาแล้วครับ สองนิ้วครับ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับปั๊มหอยโข่งแบบ ดี ซี Brushless ครับตรงนี้ดูดน้ำ ซึ่งตรงนี้เป็นการดูดจาก แหล่งน้ำหรือสระน้ำนะครับเพื่อที่จะเอาไปรดต้นไม้ที่เป็นบริเวณข้างบนนะครับเป็นการวางระบบ ที่ หนึ่งแผงนะครับหนึ่งชุดพร้อมกับ ปั๊มสองตัวนะครับอย่างที่บอกคือตัวนี้ กรณีที่เราต้องการใช้ปั๊ม ที่เป็นหอยโข่งขึ้นไป ดูดน้ำรดน้ำต้นไม้ข้างบนนะครับก็สามารถที่จะเปิดเบรกเกอร์หลังเต่าตรงนี้ เลือกนะครับสับมาใช้เป็นปั๊มหอยโข่ง ก็ อันนี้ครับปริมาณน้ำที่ออกมา ถือว่าเต็มท่อครับสำหรับหอยโข่งดูดลงไปอยู่ประมาณสองท่อนครับไม่เกินแปดเมตรนะครับเราก็ใส่ ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ค่อนข้างเยอะเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นปั๊มหอยโข่งครับของแฮมเบโลครับตัวนี้ผมเอาตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ติดตั้งให้กับลูกค้าที่นี่ครับที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง